แม่นหยัง ฮ้อนแดดหลายติ แล่นหาแม่ติ มาเข้าฮ่มมา โอ้ย มันฮ้อนติลูก ฮ้อนหลายติ หึ ไปนอนน้ำตัวเดียว นอนตมซะไปซั่น แล่นทีลีทีลีมาตัวเดียวเลย คือสิฮ้อน ไปนอนน้ำนอนตม ไป ไป แม่พาไปนอนน้ำเร็ว มา ฮ้อนหลายเหรอ มา มา แม่พาไปนอนน้ำเร็ว มา มา บ่ย้านมันดอกหมา แม่ไล่ให้อยู่ น้ำมันหล่นออกมานอกน่ะ ไป ไป ไปนอนน้ำไป ให้แต่แม่ย่างออกหน้าเว้ย ย่างออกหน้าแม่ก็บ่ได้ ไปนอนน้ำ ไปนอนน้ำ นอนน้ำ มาเลย ฮ้อนหลาย แล่นมาหาแม่ น้ำมันหล่นออกมาเบิดเพียง เอ้า บ่แม่นฮ้อนติ บ่แม่นอยากนอนน้ำติ คือแล่นงอๆ มาตัวเดียวซั่นน่ะ หึ ไปลงไปนอนน้ำคันฮ้อนน่ะ นอนน้ำนอนตมแม่ลูก แม่น้ำล้นน่ะ พ่อปล่อยน้ำหลายคักโพดอ่ะ พ่อปล่อยน้ำหลายคักโพด ล้นออกมาหม่องกินหญ้าเลยวะ ล้นสาน้อยออกมาหม่องกินหญ้าเลย นอนน้ำ นี่ล่ะ ฮ้อนซะแล้ว แล่นมาตะคอกว่ะ เอาน้ำซะ น้ำล้นออกมาเลย ก็ล่ะ หมู่อยู่คอกในผัว แม่ก็อยู่ไกลๆ ผัว แล่นมาตัวเดียวงอๆ เลย ฮ้อนแดด นวลเป็นหยัง แล่นดากหมุนติ้วนวลเป็นหยัง ที่ฮ้อนนี่แม่นหิวน้ำ แล่นงอๆ มา โอ้ย น้ำก็ปล่อยหลายคักโพดจนล้น ล้นออกมาหม่องควายกินหญ้าเบิด อีหล่านอนน้ำเด้อ คันฮ้อนน่ะ แม่สิไปเข้าฮ่ม แม่ฮ้อน นอนอยู่ตัวเดียวเด้อ แม่พามาแล้วแม่ไปเด้อ ฮ้อนวะ นอนอยู่หั่นละ นอนน้ำ นอนตมให้มันเย็น เออ นอนลง เอา บ่นอน หัวน้ำล้นน่ะ นอนซะลูก นอนซะ แม่ฮ้อนแดด แม่เข้าฮ่ม เออ นอนซะลูก นอนซะ นอนซะ นอนหั่นละ เบิ่งมันหยังหมา ต่างคนต่างอยู่ มันบ่กัดกันดอก หมากับควายน้อยอะ อยู่กันได้อยู่ อยู่หั่นเด้อ นอนลงซะ นอนซะ แม่ไปเข้าฮ่ม แม่ฮ้อน นอนซะ แม่บ่มากะซาม หมู่บ่มากะซาม ว่าแต่มีคน มาหาคน แม่ฮ้อนแดด <laughs> ย่างเข้าฮ่ม ตำว่าน้ำกลนมาเสย มาสันมา เข้าคอกนำแม่โลด ฮ้อน เข้าคอกนำแม่ก็ได้ดอก ฮ้อน เล่นกับหมา อย่ากัดกัน เล่นนำกันบ่เป็นหยังดอกลูก บ่เป็นหยังดอก แป๊บซี่ แป๊บซี่ อีหล่าก็อย่าไปโซนเขาแม่เนาะ อยู่นำกันตั๊ว อย่าไปโซนเขาแม่ แป๊บซี่ เข้าฮ่ม เข้าฮ่มคันฮ้อนน่ะ ให้หมุนตาแม่